สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมนะครับ godweeds นะครับ วันนี้จะมาเล่นเซนโดร่าง2ให้ดูนะครับ พรเนี่ย 99%แล้ว ขาดอีกแค่ท่าเดียวครับ ซึ่งผมว่าท่านี้ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ครับเกือบทุกท่าก็ครบหมดแล้วครับท่าที่จำเป็นนะครับ
Okay.
แล้ววันนี้ต้องขอบคุณพี่กันมากนะครับ สีหลอดนะครับ สำหรับ การที่ให้ดีมาเล่นนะครับขอบคุณมากจริงๆนะครับ สามารถติดตามพี่กันได้ทั้งในเพจ Facebook แล้วก็ใน YouTube ได้เลยนะครับ ลงเกี่ยวกับ Slamdunk นี่แหละ ส่วนถ้าใครอยากมาดูผมนะครับใน stream นะครับ เดี๋ยวจะขึ้นให้นะครับว่า stream ในไหนนะครับ ผม stream ใน Twitch นะครับ ชื่อ godweeds และมีตัว S ด้วยนะครับ ประมาณนี้ครับ เราไปดูดีกว่าครับว่าจะเป็นยังไง ลุย เล่นที่ rank Slamdunk นะครับ โอเคครับ เริ่มที่สนามรุ่งอรุณเอ้ยอรุณรุ่น เอ้ยอรุณรุ่งเออถูกแล้ว มาครับ jump ball แรกครับ ใครได้ซากุระงิได้นะครับ จังหวะนี้ซากุเดี๋ยวเขาไป dunk ให้โดนตบได้ครับ แล้วจังหวะนี้โยกหลอกแล้วขึ้นไปเลสองโดนอยู่ดีครับ ลูกนี้น่าจะเล่นยากไปหน่อยครับ ลูกนี้ก็ dunk อีกที
Wow.
ถือว่าได้อยู่นะ <coughs> มึนๆแต่ไหวอยู่ จังหวะนี้เกมรับครับ จะไปช่วยตบแต่มากี่ตบได้สวยครับ ลูกนี้ โดนเลหนึ่งเข้าไปครับกอและยกมืออยู่ตบไม่ทันครับ เอาแล้ว2-2ครับสถานการณ์นี้ เซนโดขอมือออกมาเฟด ลงครับ เป็นลูก stack พอดีครับไปทำใต้แป้นหมาได้ลูก stack นะครับ ลูกนี้ นะครับบอลเดี๋ยวมีอย่างงี้ มีให้ซากูโยกจะตบไม่ถึงครับเซนโดโห มันติดอะไรก็ไม่รู้ครับ ถ้าลูกนี้ตบถึงนั้นบล็อกสวยเลยนะมันไม่ถึงจริงว่ะ ขอมืออยู่ที่เซนโดมาให้กอแล้ว มากี่ดิฟเซนโดขอมือจ่ายกาเร็วแต่โดนตัดได้ครับโดยเมียงงิ แล้วลูกนี้ดาวครับ ตัดสินใจจะไม่ตบ พี่แวนโล่งอย่างนี้โอ้โหเสียดายไม่ลงเพราะว่าเป็นลูกแรกนะครับ ลูกแรกไม่ลงแล้วโดนดังซากูครับเรียบร้อย เอาแล้วสถานการณ์ทำแย่ครับโดนนำมา6-4แล้ว1เท ลูกนี้บอลที่มากีดิฟอยู่เซนโดสเต็ปยังไงหลอกแล้วและนอนก็โล่งลงเนี่ยครับ2แต้มครับ6-6ครับ <coughs> เอาละครับซากุโรนมีถือบอล พี่แวนอย่างโล่งเลยเหลืออะไรอ่ะ พลิกนำเมื่อไป8-6แล้วครับตอนนี้ <laughs> สถานการณ์กลับมาเหมือนเดิม อยู่ที่เซนโดทำยังไง มากิ ยังให้กอแล้วเซนโดก็หลอกยับหลอกพังแล้วมากลับมาเฟดโอ้โห
Wow.
ใครมองทันปะครับ ผมมองผมยังตาลายเลยนะจังหวะนี้ เอาละครับ จ้วงไม่ได้ครับแล้วอัดมุมอย่างนี้ก็เสร็จดีครับ บล็อกไว้ได้พี่แว่นแล้วดังอย่างนี้โอ้โหเซนเตอร์น่าจะเหม่อครับ จะซ้อนผมจะไปซ้อนก็ไม่ทันนะเด้ แล้วมากี่ชูดทีเผลอครับ เรียบร้อย10-10จังหวะนี้บอลแบบนี้อย่างนี้แล้วซากุโดนลงครับลูกนี้เป็นลูก stack จากการที่โดนตบไปเมื่อกี้นะครับ สถานการณ์ค่อนข้างจะกดดันนิดนึงแต่ว่ามากิยังทำได้ดีครับยังชูตที่เผลอได้ ลูกนี้ผมคิดว่ามิยางิน่าจะกังวลล้ม3ครับเลยไม่ได้โฟกัสนะครับ
Okay.
เอาละครับ มิยางิมาพี่แว่นโดนมากิตัด steal ไว้ได้บอลมาคลองอยู่ครับอยู่ที่ฝั่งเราแล้วเซนโดขึ้นไปคัด2สวยครับดอกนี้ ถือว่าวัดใจเลยนะฮะ ซ้อนไม่ดีก็โดนครับ บอลมาอยู่ที่มิยางิเรียวตะ ซากุระโยกอย่างนี้ก็เสร็จเลยครับอ่านไว้แล้วแล้วชูดไม่ลงครับเอ้าแล้วทำไมถึงชูดครับพี่อ๋อแล้วพี่หลุดไปไหนเรียบร้อยพี่ยืนนิ่งนี้ พี่ยืนนิ่งนี้ก็ตีเสมอนี่โอ้โหเสียหายนะครับโดนเพหนึ่งเต็ม จากที่จะนำ2เพนะครับกลับต้องมาเล่นเกมลุกกันใหม่ รับ14เท่าเซนโดขอให้มากิดิฟก่อนแล้วอาเซนโดขึ้นเองและโดนเลยครับ แหมดิฟกันไปดิฟกันมาไม่ส่งซากที เอาละครับ ถ้าได้แต้มนี้บอกเลยได้เปรียบแล้วไม่มีการซ้อนเรียบร้อยครับซากุโลน16-14ครับ แล้ว3ไหม น่ากดเร็วนิดนึงครับสำหรับมากิตัวนี้ มีอย่างงี้โดนจ้วงครับมากิจ้วงสวยมากครับดอกนี้แล้วเซนโดขอมือเอ้าแปลกๆเอ้าแปลกๆดิฟล้มแล้วคัด2สวย ดูครับตอนนี้เซนโดมีทั้งหมดมีอยู่ ulti หนึ่งนะครับ1 ulti เท่านั้น คราวนี้ทำไป12แต้มแล้ว นี่ถือบอลให้ซากุ แต่ได้ชูดแสกแล้วไม่ลงแต่เป็น แว่นนะครับที่ rebound ได้พินากาตะแล้วลูกนี้ไม่ถึงจริงครับ แม่ speed น่าจะหมดพอดีครับขาแดนไป1ดอก มากี่ดิฟ เซนโดได้บอลมากี่หลอกอีกทีหลอกหลงแล้วเซนโดให้มากี่อีกทีขอมือไม่ได้ต้องส่งธรรมดาแล้วก่อนและ dunk แบบนี้ก็โดนนับ dunk หนึ่งง่ายง่ายแล้วหลอกคัดครับ นี่คือการใช้ท่าไม่ตาย หลอกจะ dunk แล้วคัดจังหวะ2ถือว่าสวยเลยครับ เหมือนดูการ์ตูนแล้วเนี่ยแล้วมากี่คือถ้าไม่มี ulti ก็เรียบร้อย20-20ครับเสมอครับ เหลือเวลาอีกแค่39วิเท่านั้นครับ ฝ่ายไหนเป็นฝ่ายชนะ เซนโด fade ลูกนี้ลงครับมี stack จากการเข้าไปทำในแป้นเมื่อกี้นะครับจากการคัด2เข้าไป ถึงโดนรบกวนก็ลงนะครับ คราวนี้มาที่มิยางิ ซากุ มิยางิ มิยางิเลส่ง ฮานากาตะเอาแล้วครับมิยางิหลอกหลอกแล้วซากุดิบขวาโอ้โหหลังหัก ดอกนี้หลังหักแต่ว่ากอและ save the world ครับใช้ ulti มาได้สวย กอและมาที่มากิ มากิมากิเซนโด fade เพื่อ ถือก็ชนะแล้วแต่ว่าเราไม่อยากถ่วงอะ แต่ผมทำเร็วไปด้วยเอาละแล้วโลกอย่างนี้ต่อเวลาครับ <laughs> เอาจริงดอกนี้ถือบอลได้นะครับถือบอลส่งให้เพื่อนอะไรได้แต่ผมอยากเล่นครับ จังหวะนี้เอิบหนึ่งทีจำใหม่ ก็เป็นซากุโรนที่ได้อยู่ครับ ซากุโรน มีอย่างงี้ ซากุโรนดังก็โดนตบโดยเซนโดครับ แล้วเซนโดโยกโยกโยกแล้ว fade โล่งเรียบร้อย24-22ครับ เอาแล้วสถานการณ์กลับมาดีครับฝั่งเรานำแล้วแล้วบล็อกอย่างไกลครับ ตบได้สวยครับแล้วยังไงได้เปรียบแล้วนะได้เปรียบแล้วนะแล้ว fade อีกลูกนึง stack โล่งเมื่อกี้ยังอยู่ครับ26-22ผมว่าไม่น่ามีอะไรผิดพลาดถ้าไม่พลาดเองนะครับ แล้วซากุโยกก็โดนตบอีก พี่แว่นโอ้อย่างโล่งนะครับจังหวะนี้ก่อนแรกน่าจะกังวลครับว่าจะโดน fade หรือเปล่า ครับเซนโดขอมือโยกโยกแล้วก็คัด2สบายสบายครับ ไม่น่ามีอะไรผิดพลาดนะครับ น่าเป็นชัยชนะของทีมผมละ แล้วจังหวะนี้ซากุชูดไม่ลงครับ โอ้โหจะ warp มาตกแต่ไม่ทันครับ <laughs> warp ยากจริงๆท่านี้ต้อง perfect จริงๆครับถึงจะทันแล้วลบก็รุนแรงอย่างนี้ลงครับ เอาละ6วิสุดท้ายครับจะทำยังไงครับจะให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยหรือเปล่านะครับ ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยก็ส่ง <laughs> แล้วรอดครับ ชนะ สบายๆหรือเปล่าวะเหนื่อยอยู่เหมือนกันครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็เล่นเซนโดไปเซนโดร่าง advance ร่าง advance ร่าง2ครับอ่ะร่าง2แล้วกันทำมาทั้งหมด22แต้ม6บล็อก3 assist กับ2 free ball คือเก็บบอลนะครับ ผมว่าก็โดยรวมก็โอเคนะครับตัวมันค่อนข้างที่จะเล่นยากนิดนึงถ้าเราไม่ชิน skill อะไรอย่างนี้นะครับแต่ถ้าเล่นจนคล่องแล้วผมว่าสบายเลย skill โกงมากนะครับ ครั้งรอบนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเอาละครับสำหรับใครที่สงสัยเรื่องอะไรอยากให้ทำคลิปอะไรสามารถบอกกันได้นะครับเดี๋ยวผมจะพยายามทำให้นะ สงสัยเรื่องโซนหรือเรื่องแบบอะไรอย่างเงี้ย บอกได้ครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ